ผมบอกเลยครับว่านี่มันตีหน้าซื่อกลางแดดชัดๆแม้พระราชบัญญัติงบประมาณปี 67 ยังไม่ผ่านสภาแต่รัฐบาลก็สามารถใช้งบประมาณไปพลางก่อนได้ถ้าไปดูตัวเลขว่าตั้งแต่1 ตุลา 66 ที่รัฐบาลนี้เข้ามาจนถึง 31 มีนา 6 เดือนเต็มไม่ใช่น้อยๆนะครับ 1.837 ล้านล้านบาทแล้วรัฐบาลที่อ้างว่างบประมาณยังไม่ผ่านเนี่ยใช้เงินไปแล้ว 1.524 ล้านล้านบาทรัฐบาลนี้ใช้ไปแล้ว 43.79 ตัวเลขกลมๆใช้ไปแล้ว 44% ของวงเงินงบประมาณปี 67 ทั้งหมดที่บอกว่ายังไม่ได้ใช้งบสักบาทนี่แลบลิ้นปลิ้นตาหลอกประชาชนชัดๆเลยครับผมจึงบอกว่าพรบงบยังไม่ออกถ้าจะโกงก็โกงได้ไงครับทำไม7 เดือนรัฐบาลชุดนี้ใช้เงินไปแล้วมากมายขนาดนี้แต่ยังสอบตก คำตอบมี2ข้อครับข้อ1เพราะรัฐบาลชุดนี้มัวแต่ใช้การตลาดนำการบริหารเอาแต่สร้างภาพแต่หลังภาพทุกวงการลงมติเกือบเป็นเอกฉันท์ว่ายังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันวันๆมีแต่อีเวนต์เป็นนายก180 วันไปอยู่เมืองนอกซะ52 วันบินไปทำการตลาดหรือทำการตลกก่อนขึ้นเครื่องบินประกาศลั่นโลกเศรษฐกิจไทยกำลังวิกฤตแต่พอลงเครื่องถึงเมืองนอกไปเที่ยวเชิญเข้ามาลงทุนในประเทศมหาเศรษฐีโลกที่ไหนครับที่จะป่วยถึงขั้นเอาเงินเป็นแสนล้านมาลงทุนในประเทศที่เศรษฐกิจกำลังวิกฤตแต่ถ้าเขาจะมาก็แปลว่าเขาไม่เชื่อนายกแต่เขาเชื่อมั่นในความเข้มแข็งของเศรษฐกิจไทยที่สั่งสมกันมาตลอดระยะเวลายาวนานในฐานะเซลแมนประเทศปิดการขายได้มั่งหรือยังหรือมีแต่สัญญาจะซื้อจะขายผลการโรดโชว์ของนายกรัฐมนตรี 6 เดือนเศษ 14 ประเทศคาดสร้างเม็ดเงินลงทุน 5.58 แสนล้านใน 10 ปีนี่แค่ทำการตลาดเพราะยังไม่รู้ว่าที่คาดหรือฝันน่ะมันจะเป็นจริงหรือฝันทิพย์ Tomorrowland ซึ่งเป็นผู้จัดเทศกาลดนตรีระดับโลกจะมาจัดเทศกาลดนตรีที่เมืองไทยปี 69 แล้วก็อาจจัดติดต่อกัน 10 ปีปรากฏว่าแค่ 2-3 วันโป๊ะแตกเพราะมีคนจับได้ว่า Tomorrowland โฆษกของเขาออกมาแถลงชัดเจนว่าเขายังไม่ได้ยืนยันเรื่องนี้ว่าจะมาจัดที่เมืองไทยคนไทยเขาอยากได้ของจริงมากกว่าการตลาด อะไรที่ยังไม่ใช่ ยังไม่ต้องตีปี๊บก็ได้มันเสียเหลี่ยมคนไทยอยากเห็นนายกรัฐมนตรีของเขาบินเหมือนเหยี่ยวมากกว่าแมลงวันที่บินทั้งวันแต่ไม่ได้อะไรนอกจากได้สร้างภาพว่าบินโดยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยแต่เหยี่ยวบินทีไร ไม่พลาดเป้า เพราะเหยี่ยวไม่ทำการตลาด 7 เดือนรัฐบาลชุดนี้จึงมีปัญหาในทุกมิติ ทั้งการเมือง เศรษฐกิจ สังคม การบริหาร ตราบใดที่รัฐบาลนี้ยังก้าวไม่พ้นคนชอบอวดบารมี รัฐบาลนี้จะมีปัญหาทางการเมืองตลอดไป ทำไมผมเรียนว่าก้าวไม่พ้น วันแรกที่เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น ท่านนายกถึงขั้นลงทุนนั่งรถประจำตำแหน่งไปสโลซบถึงบ้าน ยินดีเปิดโอกาสให้รัฐมนตรีไปเยี่ยมคารวะ แถมยังบอกว่าถ้ามีโอกาสจะไปขอคำปรึกษา อย่างนี้ก้าวข้ามไหมครับ ปัญหาที่สอง ปัญหานายกหลายคนครับทำให้คนเกิดความเข้าใจว่านายกรัฐมนตรีไม่ได้มีคนเดียวทำให้เกิดอำนาจซ้อนอำนาจทำให้รัฐบาลนี้กลายเป็นรัฐบาลหุ่น ปัญหาใหญ่เรื่องหนึ่งครับที่รัฐบาลนี้เต็มไปด้วยรัฐมนตรีไร้ประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้นรัฐมนตรีชุดนี้จึงมีทั้งรัฐมนตรีที่โลกลืม รัฐมนตรีผิดฝาผิดตัว รัฐมนตรีต่างตอบแทน รัฐมนตรีทำการเฉพาะกิจ รัฐมนตรีที่โลกเซ็งปัญหาดิจิตอลวอลเล็ตคนไทยหลายคนเลิกเชื่อเบื่อทวงแล้วครับ เพราะเจอลูกหนี้ประเภทท่องคาถา ไม่มีไม่หนีไม่จ่าย จะไปแก้งบประมาณปี 68 ให้ขาดดุลเพิ่มขึ้นอีก 1.5 แสนล้าน เพื่อเอาไปใช้ดิจิตอลวอลเล็ตแปลว่าไม่ได้มีอะไรใหม่ ยังกู้มาแจกเหมือนเดิม แล้วอีก 3.5 แสนล้านล่ะครับ จะเอาเงินมาจากไหน ท่านสัญญาหาเสียงไว้ ต้องรับผิดชอบต่อประชานิยมที่ท่านจัดให้ เรื่องค่าแรงขั้นต่ำ 400 บาท จาก 400 บาททั่วประเทศกลายเป็น 400 บาทกลายพัน เหลือแค่ 10 จังหวัด แล้วใน 10 จังหวัดก็ 10 จังหวัดเป็นหย่อมๆ แล้วอีก 67 จังหวัดที่เหลือ ก็ไม่ตกเลยสักเม็ดเดียว อันนี้การละครหรือการลิเก การสร้างยุติธรรมสองมาตรฐาน เป็นผลงานชิ้นเดียวที่รัฐบาลนี้ทำได้เร็วที่สุด ตรงนี้แหละครับที่เป็นคำตอบว่ารัฐบาลนี้ เพื่อใคร นั่นคือการสร้างนักโทษพันใหม่ ที่แม้แต่เทวดายังต้องยอมไม่ใช้ชื่อ นับตั้งแต่คุกทิพย์ปลอกคอทิพย์เลี้ยงหลานทิพย์สำนึกทิพย์ได้คืบเอาศอก ซึ่งทั้งหมดเกิดขึ้นไม่ได้ครับ ถ้านายกรัฐมนตรีไม่รู้เห็นเป็นใจ คนหนึ่งได้อำนาจ อีกคนได้อภิสิทธิ์จากการใช้อำนาจมันอาจรู้สึกยุติธรรมสำหรับคนสองคน แต่มันไม่ยุติธรรมกับประเทศ และไม่ยุติธรรมกับหลักนิติธรรมของประเทศ ในฐานะผู้แทนราษฎรคนหนึ่งของประเทศ ถามนายกรัฐมนตรี3ข้อคำถามที่1ครับ นายกรัฐมนตรีมีนโยบายจะปล่อยให้เกิดการนำคุกทิพย์โมเดล ที่ทำลายหลักนิติธรรมยับเยินมาใช้ซ้ำสองอีกไหมครับคำถามที่สองระเบียบใหม่ที่กระทรวงยุติธรรมกำลังจะเข็นออกมา การกำหนดคุณสมบัติผู้มีสิทธิ์ถูกคุมขังนอกเรือนจำไปติดคุกที่บ้านได้ ขอถามว่า ระเบียบที่จะเปิดโอกาสให้ไปติดคุกที่บ้านได้จะรวมคดีทุจริตรวมคดีมาตรา 157 ที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบให้ไปติดคุกที่บ้านแทนเรือนจำได้ด้วยหรือไม่และรวมหรือไม่ข้อ 3 ครับเรื่องการนิรโทษกรรมขอถามว่ารัฐบาลนี้มีนโยบายที่จะนิรโทษกรรมคดีทุจริตและคดีปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบตามมาตรา 157 ด้วยหรือไม่พูดมาทั้งหมดเพื่อสรุปเตือนนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลว่าสิ่งที่นายกรัฐมนตรีและพวกได้ทำกับหลักนิติธรรมของประเทศไว้จะเป็นระเบิดเวลาที่ตั้งไว้ระเบิดใส่ตัวเองในอนาคต